À, bố bố xin thông video này, cầm MacBook mạc này, nhờ mà xa tôi thử điều này tệ này, bố này sạc làm ổ này, thử này này. Nếp lỡ cái ní thơ, sao này. Ok, keep

Nih safari na ane le eh safari na ane le kau nih ane time dim oh no blek ki magic na dim neh ki sorry ang klima plantang eh kaki magic na dim ki magic dot na ne na eh amut sih mah he poppy doon to nih eh sih eh takah ro eh takah ro chomble ki magic website page chomble eh he download ne on ne ni download me dam neh eh eh no blek lo mac. ง่าย็กู Mac OS ง่าย่ยตูนี่อันนมัน Mac OS เนี่อันไหนเนี่ยนล้ดาวน์โหลเนยอันบีเนี่ยนี่อัี่ยนี่อันมันนีปีอในส่เนออ่านี่สามันาทั้งตัเบเลอมันนี่มี่มั้นกแมจิก 1.5.6.pkg เนี่อันนี้มีปีอ้นี่อันมันนี่บูเนบเลอสินี่มาเปิอดาวน์โหลดสารมันเน่เนเลตับุ kai me bota tayo bo. Ok, e download ita lo sayo ne e, oke, lo fai tayo pia e. Ok, e chi ka ita install sayo ni ba. Continue mo ni continue, agree pe e. Nambla install for all user ane e, continue sha bibi e. Nambla hello, install sha bibi. Nambla e chi password ne ne. นันลสิเมบุพาสวัสีปีอะโอเคนัปลาสิเราก็ช้กล้นี่นี่คียบอเตียงคัน้ลเราก็ใช้เราก็ช้จงคุกเทียงคันนี้สิอ่านี่คียบอดเปลี่ยนเตีงแเน่โอเคเราก็บ่โอเคเราก็ใช้เนี่ยเปลี่ยนงคุกนับุเนี่ยจงคุนบุจีคีย์บร์ดแลเมบุทอตั้งอยู่บุบล่ากใ้ คีบุเปรีฮีน่บล้อปนเปนคีบุเซตติ้งเนี่ยอันเนี่ยนี่อมันนี่อยู่อ่ะโอเคมันนี่อยู่ส่วนแรกฮีเออฮันไอปูเนี่ยฮันไอปูอ่ะบล้อม่เบลอท่อออนอีย้มาคีบุบล้หูเนี่ยตัวฮีเออรลีชาขาวทีพราวเฮ้ยน่ารำมันนี่อ่ะบล้พราวเนี่ยนั่นบล้อที่ใครกิมมจิตีเนี่ยกูที่แบปาวันนี่ย ตอนนี้ก็ให้สภาองค์เนี่ยนี่อตีมดีมดนั่นแปล multi multi languages เนี่ยอันนี้ฮันี่มันนี่จงขาอักจงขาฮันี่ปูอับเล็กกิมจิเนี่ยนี่ไงจี้มันนี่ใคร add ในใช้ในจำนวนนี่เลยงับบเนี่ยแดนยาวอีกตัวแกจะนั่นแปลชาติจัเบียจีนแปลกิบเล็ตเพียงดันครับกิบเล็ตเพียงเฮียกิมจิเนี่ยปูบนเนี่ย โอเคกิมจิมันนี่ฮะโอเคสาดิบิฮะโอเคนี่โอ้เต็มบุกโอเคโอเคเต็มตัวสาดิเนี่ยเต็มกว่านี่นเลยแต่ก็เหรอสิคีบบุ๊กที่สงคราที่อ่าสาดิเนี่ย จัดยูยงอ้ยอานบละมันไ้สามคนบล่ะสินี่อันนลกเนนี่คีบบอันนี้มันอันนเล็กเรอแมชิชิปีกลาเน่กลมยมปิุสมมาไงเน่ตกูปิาุมยมาแม่ชิบีชิปีเนเอหนบลสิคีบอะปิอุมยมาลงบเน่วิดีโอลนนี่วิดีโออะตบกลานเปปิงอไลปปงอ่ะเปช่างอปบปุสิคอมไพร Đã hồi sơ. Bye bye.